นิพพานะปัจจโย โหตุโน นิจจัง สาธุ
เดินทางปิ๊กบ้านปลอดภัย มีความสุขอยู่กับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งในปีนี้นะครับ 2557 ที่วัดแม่สันหลวง เวลา 6 โมง ตอนเจ๊านะครับ ช่วงปีใหม่ ไปทำบุญตักบาตร แม่อุ๊ย ลูกหลานทุกท่านทุกคน ได้ เฉลิมพระเกียรติ กราบเรียน สะพานประจำ ว่าวันนี้เป็น วัน คนเกิด เป็นฤกษ์ประจำปี มาของหมายวันนี้ จุ
ดธูปสามดอก บูชาคุณพระพุทธเจ้า หนึ่ง พระปัญญาธิคุณ สอง พระบริสุทธิคุณ และสาม พระมหากรุณาธิคุณนะครับ พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของคนทั้งหลาย และเป็นดำรงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วสั่งสอนคนทั้งหลายให้ได้รู้ปฏิบัติตามนะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะได้กล่าวคำบูชาดอกไม้ธูปเทียน กล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัย กล่าวคำสมาทานเบญจศีลพร้อมกันนะครับ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิ มินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ลำดับต่อไปนะครับ ผมจะได้กล่าวคำอาราธนาพระปริตรนะครับ เพื่อให้พระสงฆ์องค์เจ้าสวดพระพุทธมนต์นะครับ อันดับต่อไปขอเรียนเชิญ นายโกวิท หมื่นทา ผู้อำนวยการโรงเรียน Banmaesa จุดเทียนน้ำมนต์นะครับ วิปัตติปฏิปหายะ สัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะทุกขาวินาสายะ ปริตังพุทธมังคลัง วิปัตติปฏิปหายะ สัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะพยาวินาสายะ ปริตังพุทธมังคลัง วิปัตติปฏิปหายะ สัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะโลคาวินาสายะ ปริตังพุทธมังคลัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สันตุติปรมาทานาวิสัสสะปรมายันตินิพพานังปรมังสุขัง
สาธุ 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 ครับลำดับต่อไปนะครับ เราจะได้กล่าวคำถวายผ้าป่านะครับ ว่านะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังภันเต ปังสกุละ จีวรานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุละ จีวรานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
จีวรัง อัสสาหิยัง มหัง ปาปุณามิ อิมัง ปังสุกูระจีวรัง อัสสาหิยัง มหัง ปาปุณาติ
ก็ขอถวายความเคารพกับพระเจ้าพระสงฆ์อันหมายมีท่านพระครูวิบูลย์ธรรมพิทักษ์ เจ้าคณะตำบลเมษา เจ้าอาวาสวัดสว่างบันเทิง พร้อมโดยภิกษุสงฆ์สามเณร พร้อมกันนี้ก็ขอเจริญสุขสวัสดีวันปีใหม่ 2557 จงบังเกิดมีกับท่านสาธุชนญาติโยม อันหมายมีท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมษา และสาธุชนทั้งหลายทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมในงานทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในครั้งนี้ ก็ฮู้สึกดีใจ๋ตี้หมู่ศรัทธาเฮาตังหลายได้มีความพร้อมเพรียง ได้เข้ามาร่วมกั๋นทำบุญตักบาตรต๋ามประเพณีของคนไทยเฮา ซึ่งคนไทยเฮานั้นได้ถือว่าเป๋นผู้รักความสงบ เป๋นผู้ตี้ฮักวัฒนธรรม โดยเฉพาะคนเมืองเฮานั้น ซึ่งเฮามาตั้งหลักแหล่งอยู่กั๋นอยู่ตรงนี้ แล้วก็เถิงประเพณีวันสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะก๋านทำบุญตักบาตรส่งท้ายปี๋เก่าต้อนรับปี๋ใหม่นี้ ก็เพิ่งมาเริ่มกั๋นได้บ่ 10 ปี๋ตี้ผ่านมา เนื่องจากว่าเฮาท่านทั้งหลายนั้นต่างก็หันว่า 365 วันตี้ผ่านมานั้น บางทีเฮาอาจจะบ่ได้ทำบุญทำกุศล บางท่านบางคนใจ๊จีวิตสวนเสเฮฮาไปต๋ามเรื่องไปต๋ามราว ปล่อยหื้อวันเวลาเนี่ยผ่านป๊นไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่บางท่านบางคนก็มากึ๊ดเถิงหาว่าชีวิตของเฮานั้นผ่านป๊นไปวันนึ่ง มันบ่ได้ผ่านป๊นไปเฉพาะวันเวลาและปี๋เต้านั้น ดังตี้พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสเอาไว้เป๋นข้อคิดสะกิดเตือนใจ๋ เอาเป๋นภาษิตบทนึ่งว่า สัพเพเนวะสหัตตนา สัพเพเนวะสหัตตนา ก็หมายความว่ากาลเวลานั้นย่อมกลืนกินสรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งตั๋วของมันตวย นี่เป๋นต้น ก็แสดงหื้อหันว่า วันเวลานั้นเนี่ย เมื่อมันผ่านไปแล้วนั้น เฮาบ่สามารถตี้จะหวนย้อนกลับขึ้นมาเหมือนเดิมได้ เหมือนกับสายน้ำตี้มันไหลไปเนี่ย เฮาบ่สามารถตี้จะหื้อมันกลับขึ้นมาคืนเหมือนเก่าได้เช่นเดียวกั๋น เพราะฉะนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันนั้น มันย่อมจะทำหื้อสรรพสัตว์สรรพสิ่งตี้อยู่ในโลกนี้มันมีก๋านเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา เอายกตั๋วอย่างหื้อหันง่ายๆ ในร่างกายของเฮานี้ก็เช่นเดียวกั๋น เมื่อวันเวลาผ่านไปนั้น อายุของเฮามันก็จะต้องแก่ขึ้นไป 1 ปี๋ เหมือนกับเฮาไปถามละอ่อน หรือถามลูกหลานว่า ปี๋ใหม่ขึ้นมานี้นั้น เฮาได้อะหยังจากปี๋ใหม่ และเฮาได้อะหยังจากปี๋เก่าตี้ผ่านไป ถ้าเฮาไปถามละอ่อนลูกหลานนักเรียนก็ต๋าม เขาก็จะบอกว่ามีความสดชื่น มีความสมหวัง หนึ่ง จะได้อายุนักเพิ่มขึ้น สอง ก็จะได้จบการศึกษาหรือเลื่อนจั๊นขึ้นไป ดังนี้เป็นต้น แต่ถ้าไปถามวัยรุ่นหรือคนตี้จบการศึกษาแล้ว เขาก็จะบอกว่า หนึ่ง จะต้องมีก๋านหาก๋านหางานทำ สอง ก็จะต้องมีครอบครัวในก๋านตี้จะต้องมีก๋านประกอบอาชีพในโอกาสต่อไปในภายข้างหน้า แต่ถ้าไปถามผู้สูงอายุหรือคนตั้งแต่อายุตั้งแต่ 60 ขึ้นไป เปิ้นก็จะบอกว่ามีแต่เสีย คือเสียหยัง ก็คือเสียอายุไปแหม 1 ปี๋ ก็หมายความว่าเฮาจะแก่ขึ้นไปแหม 1 ปี๋แล้ว เฮาลองดูสภาพร่างกายของเฮานั้น ในต๋อนนี้อายุนักขึ้น ความเปลี่ยนแปลงก็ปรากฏหื้อหันชัด นับตั้งแต่บนหัวตั้งแต่ฝ่าเท้าจ๋นบนศีรษะของเฮาท่านทั้งหลาย มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปต๋ามธรรมชาติของมัน ตี้บอกว่ากาลเวลามันจะกลืนกินสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ทุกเวลานาทีเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นบ่ว่าสิ่งมีชีวิตก็ต๋าม และบ่มีชีวิตก็ต๋าม มันย่อมจะไหลไปต๋ามกาลต๋ามเวลาของมันอยู่นี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นข้อคิดธรรมะในวันนี้ก็จะหื้อเฮาท่านทั้งหลายได้เป๋นข้อคิดว่า เมื่อเวลาผ่านไปนั้น เฮาจะต้องทบทวนความหลัง ระวังความผิด และก็เตือนจิตของตนเอง แล้วเฮาก็จะต้องทบทวนความหลัง ระวังความผิด และก็เตือนจิตของตนเองอยู่เสมอว่า คำว่าทบทวนความหลังนั้นก็หมายความว่าปี๋เก่า 2556 ตี้ผ่านมานั้น เฮาได้ทำอะหยังต่อสังคมพ่อง ต่อครอบครัวพ่อง หรือต่อพระศาสนา ประเทศชาติ เฮาลองมานึกดูว่าตี้ผ่านมานั้นเนี่ย เฮาหลับต๋าดูว่าเฮาได้ทำอะหยังตี้เป๋นประโยชน์ อย่างน้อยในครอบครัวของเฮา บางทีตี้ผ่านมานั้น เฮาอาจจะเกะกะเกเร กิ๋นเหล้าเมายา ประพฤติตั๋วในทางส่ำส่อน ประพฤติตั๋วในทางตี้บ่เป๋นประโยชน์ ทำหื้อครอบครัวเดือดฮ้อน ทำหื้อลูกเดือดฮ้อน ทำหื้อสังคมเดือดฮ้อนก็ต๋าม เมื่อเฮาได้ทบทวนความหลังมาอย่างอี้แล้วว่าสิ่งตี้ผ่านมานั้น เฮาทำบ่ดีกับครอบครัวของเฮา ทำหื้อครอบครัวของเฮาเดือดฮ้อน เฮาก็จะต้องพลิกฟื้นกลับคืนมาว่าตั้งแต่ 2557 นี้ เราหรือตั๋วของเฮานั้นจะพยายามปรับปรุงแก้ไขสิ่งตี้มันผิดพลาด หื้อดียิ่งขึ้นไป หื้อดียิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น นี่เป๋นต้น อันนี้ก็คือหื้อเฮาทบทวนความหลังสิ่งต่างๆ ตี้ผ่านมา อันตี้สอง ระวังความผิด หมายความว่าเมื่อ 2557 มาถึงแล้วนั้น เฮาจะต้องคึกคักเหมือนกับปี๋ม้าในปี๋นี้ คึกคักก็หมายความว่าเฮาจะต้องต่อสู้กับชีวิต ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ตี้เกิดขึ้น ชีวิตของคนเฮานั้นเปิ้นบอกว่าเฮาบ่ได้เดินบนถนนตี้ลาดด้วยคอนกรีต หรือปูด้วยพรม โรยด้วยดอกกุหลาบ ชีวิตทุกชีวิตตี้เฮาย่างก้าวไปนั้น มันจะต้องมีปัญหา มันจะต้องมีอุปสรรค ชีวิตคือก๋านต่อสู้ ศัตรูก็คือยากำลังตี้เฮาจะต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านั้นไป เพราะฉะนั้นปัญหาทุกปัญหา คนเฮาเกิดมานั้น เมื่อมันมีลม มันจะต้องมีเรื่อง เพราะว่าลมเป๋นเครื่องสร้างเรื่องอารมณ์ เพราะฉะนั้นมีชีวิตเฮาจะต้องมีลม มีปัญหา มีเรื่องตี้จะต่อสู้กับปัญหาตี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคนตี้มีก๋ำลังใจ๋ คนตี้มีธรรมะ ย่อมจะอยู่ในโลกนี้ ในสังคมนี้ ได้ความมีสติ มีปัญญา และมีความสุข ความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไป ตรงนี้เป๋นต้น อันตี้สาม ระวังความผิด ทบทวนความหลัง ระวังความผิด เตือนจิตตนเอง ก็หมายความว่าหื้อเฮาเตือนจิตอยู่เสมอว่า เมื่อเฮาเกิดมาอยู่ในชีวิตนี้ผ่านไปแหมปี๋นึ่ง เฮาจะต้องทำดีกับตนตั๋วของเฮา อู้ดี พูดดี ทำดี แล้วชีวิตของเฮาก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ประสบแต่ความสุขความเจริญ ความสมหวังตี้เฮามุ่งมาดปรารถนาทุกประก๋าน ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสามอย่างตี้พออู้พอสมควรแก่เวลานี้นั้น อู้นักก็หนาว มือก็สั่น เพราะฉะนั้นก็ขอหื้อหมู่เฮาท่านทั้งหลายตี้มาร่วมทำบุญ ก๋านทำบุญตักบาตรในวันนี้ ก็ขอหื้อเฮาท่านทั้งหลายเก็บไว้เป๋นข้อคิดว่าชีวิตตี้ผ่านมา 365 วันนั้น เฮาจะทำอะหยังหื้อครอบครัวของเฮา อันนี้เป๋นพื้นฐานตี้พิสูจน์ว่าสิ่งตี้ผ่านมานั้น เฮาจะเยียะจาใดหื้อครอบครัวของเฮาหื้ออยู่เย็นเป๋นสุข คือเฮาจะต้องมีสติ เฮาจะต้องมีธรรมะควบคู่กั๋นไปอยู่เสมอ บุคคลใดก็ต๋าม ถ้าหากว่าบ่มีธรรมะ บ่มีสติ มันย่อมจะทำหื้อตนเองและครอบครัวนั้น มีแต่ความเดือดร้อน มีแต่ความยุ่งยาก มีแต่ปัญหาชีวิตที่ตามมา คนใดก็ตาม ถ้าหากว่าอยู่ด้วยมีสติ อยู่ด้วยมีธรรมะแล้ว ก็จะสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นได้อยู่ตลอดไป และก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่อ 2556 ผ่านไป ก็ขอให้เฮาท่านทั้งหลาย จงได้ตั้งใจประกอบแต่คุณงามความดี สิ่งไหนถ้าหากว่ามันเป็นมลทิน ที่จะนำก่อให้เกิดความบ่ดีบ่งาม เป็นพิษเป็นภัยกับตนตัวครอบครัวแล้ว เฮาพยายามหลีกเลี่ยงหรือลดละเลิก ก็จะทำให้ชีวิตและครอบครัวของบุคคลท่านนั้น พบแต่ความสุขความสมหวังตลอดปีพุทธศักราช 2556-7 นี้ตลอดไป ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออาจอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ตลอดถึงกุศลขันธ์คุณงามความดี เทพบุตร เทพยดา เหล่าเทพาอารักษ์เจ้าทั้งหลาย 16 จั๊นฟ้า 15 จั๊นดิน ตลอดถึงพระสยามเทวาธิราช พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ครูบาเจ้าศรีวิชัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ จงมาเป็นตบะเดชะปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลายทุกๆ ท่าน หื้อได้ป๊นจากภัย หื้อได้ไกลจากเวร หื้อได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ มั่งมูลกุ้งเต๊า ฮิมาก๊าขึ้น ก้านกุ่งรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ด้วยลาภยศสรรเสริญสุข เฮง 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 รวย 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 ตลอดปี 2557 ทุกทุกท่านด้วยเทอ
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอพักผ่อนเด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิ Niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ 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 ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ตั้งจิตเป็นสมาธิ จะได้แผ่เมตตานะครับ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้มาใส่บาตรทำบุญวันนี้นะครับ ไปหายังบิดามารดา ครูบาอาจารย์นะครับ เจ้ากรรมนายเวร ญาติพี่น้องเจ้านะครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไป ให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงศ์วานญาติมิตร สนิทกัน ถึงคนเคยร่วมรักสมัครใคร่มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด อิทังทานากัมมัง ปัจจโย โหนตุโน นิจจัง อิทังสีลกัมมัง ปานาปัจจโย โหนตุโน นิจจัง อิทังภาวนากัมมัง นิพพานาปัจจโย โหนตุโน นิจจัง ยังกิญจิ กุสลัง กะตัพพัง สัพเพหิ กะเตหิ กะตัง ปุญญัง โน อนุโม สุนันโต ภนโต เย เตวา อาสมิง ขาเน อติ ทีฆายุกา สันทา โหนตุ สัพพะสัตตานัง สุขี นัง ปะริหะรันตุ มาตาปิตา สุขิตา โหนตุ ปะมุญจันตุ สัพเพ ญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา สัพเพ อญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ เตวา สุขิตา ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อาจาริยุปัชฌายา ขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญ สัพพะสัมปะตินัง สะมิชฌันตุ โว พุทโธ มังคะละ พุทโธ สัมพุทโธ ทีปะมุตตะโม พุทธมัง มังคัมมา สัพพะทุกขา ปะมุญจะเล ธัมโม มังคะละ พุทโคัมภีโร พุทธัสโส อนุ คาละมังคัมมาสัพพะพยาปะมุน สังโฆ มังคลาสัมพุทโธ วาลาทักขิไณยโย อนุต สังฆมังคละมาคัมมาสัพพะโรคาปะมุญจาเล ครับ ก้มหัวและหมอบลงเพื่อสุมาคารวะต่อพระภิกษุสงฆ์นะครับ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayaṃ kataṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi.
Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Sādhu, sādhu, sādhu.